ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ 2565 นางชุติมา สุวรรณฤทธิ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางชุติมา สุวรรณฤทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2511 ปัจจุบันอายุ 54 ปี วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทนาฏศิลป์ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2538 อายุราชการ 27 ปี ภาระงานเป็นไปตามที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากำหนด โดยในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีภาระงานรวม 26 ชั่วโมง 40 นาที และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีภาระงานรวม 28 ชั่วโมง 40 นาที ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอน ศึกษา วิเคราะห์ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและชุมชน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ออกแบบมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย ทั้งนี้ครูผู้สอนยังจัดสร้างและพัฒนาสื่อ ประเภทใบงาน PowerPoint เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุงพัฒนา ตัดสินผลการเรียนรู้และความก้าวหน้า พัฒนาการของผู้เรียน ที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังศึกษาวิเคราะห์และสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน ให้คำปรึกษาแก้ปัญหา ทั้งปัญหาด้านการเรียนและปัญหาส่วนตัว และการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียน ยังช่วยส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศชั้นเรียนของตนเอง และนอกจากการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ยังต้องปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีที่เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน เช่น ข้อมูลพื้นฐานนักเรียน แบบบันทึกการส่งงาน แบบบันทึกเวลาเรียน และดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการเยี่ยมบ้านผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนตามสภาพจริง เช่น การจัดหาทุนการศึกษาแก่ผู้เรียน นอกจากนี้ยังร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งสถานศึกษา โดยปฏิบัติหน้าที่ดูแลนักเรียนพิเศษเรียนรวม ประสานความร่วมมือโดยการสร้างช่องทางติดต่อสื่อสาร ระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง ผ่านไลน์กรุ๊ปและ Messenger Facebook Group และเข้าร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูเมื่อมีโอกาส และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และนำความรู้ความสามารถจากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการอ่านเชิงวิเคราะห์บทประพันธ์ เรื่อง บทละครพูดคำฉันท์มัทนพาธา สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยใช้บทเรียนออนไลน์กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง การแก้ไขปัญหา และจากการจัดการเรียนการสอนพบว่า นักเรียนมีปัญหาด้านการวิเคราะห์บทประพันธ์ ไม่เข้าใจในเนื้อหาของบทประพันธ์ และเนื่องด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้การจัดการเรียนการสอนยังไม่ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เท่าที่ควร และเพื่อให้เกิดการพัฒนาในการอ่านเชิงวิเคราะห์บทประพันธ์ ครูผู้สอนจึงใช้วิธีการสอนในรูปแบบ Active Learning ที่มีลักษณะเร้าความสนใจของผู้เรียน ท้าทายความสามารถ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการสร้างสื่อการเรียนรู้ โดยใช้บทบาทสมมุติผลิตเป็นละครสั้น โดยดำเนินงานผ่านกระบวนการ PDCA คือการศึกษาหลักสูตร เอกสารการสอน และสร้างแผน แบบทดสอบ และนำไปใช้ในการวัดความรู้ก่อนเรียน จัดการเรียนการสอนโดยใช้บทเรียนออนไลน์ โดยวิธีการสอนแบบ Active Learning ทดสอบความรู้หลังการจัดการเรียนการสอน และทดสอบความรู้หลังการจัดการเรียนการสอน นำผลสัมฤทธิ์ที่ได้ไปเปรียบเทียบกับผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน ทั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ ผ่านการจัดกิจกรรมกระบวนการกลุ่ม และจากการพัฒนา ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 ร้อยละ 85 สามารถสรุปองค์ความรู้ได้ตรงตามตัวชี้วัดที่กำหนด และมีผลคะแนนการอ่านเชิงวิเคราะห์บทประพันธ์สูงขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน